สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเสื้อยืดมือสอง ของ USA ราคาตัวละ 30 บาท ของร้าน Punrock Shop ก็ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า สินค้าล็อตนี้ มันได้ผ่านการเปิดกระสอบคัด น้ำหนึ่งมาแล้ว ซึ่งบางตัวก็อาจจะเป็นงานหัวผ้า ที่ทุกคนอาจจะรู้จัก และ ที่เหลือไว้จากการที่ลูกค้าเปิดกระสอบเช่นเนี่ยมิกกี้เมาส์แบทแมน นี่ก็ อิริกแคปตันอะไรพวกนี้ก็อีกหลายอย่างก็แล้วแต่ล็อตว่า มันจะมามากน้อยแค่ไหน มันมีอย่างเงี้ยมันจะมีหลุดมาทุกล็อตครับ แต่ว่า มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่ ก็ มาดูกันว่า ข้างในมันเป็นยังไง มาดูว่า สินค้าล็อตเนี้ยมันเป็นยังไง ก็นี่ครับ เสื้อร้านเราราคานี้ครับ ก็จะมีลายทุกตัว มีลาย ตัวนี้ก็อาร์มี่ครับทำราคาได้ ลายทุกตัวครับ ก็ถ้า สั่งให้ผมคัดให้ผมก็จะคะลายคะไซส์ไปให้ คะลายคะไซส์ไปให้หรือว่า ถ้าชอบไซส์ไหนพิเศษก็สั่งเข้ามาได้ครับ แต่ ต้อง ขอเป็น2ไซส์ขึ้นไป นี่ครับ นี่จะมีลายทุกตัวครับ นะครับ นี่ ไม่มีครับ ไม่มีตัวไหนลายโล่งๆครับ ไม่มี แล้วก็สภาพก็จะดีทุกตัว จะดีครับ ก็ไม่มีขาด ถ้ามีขาดก็มาเปลี่ยนได้ครับ ราคานี้ร้านผมรับประกัน ไม่มีขาดแน่นอน ถ้ามีพลาดขาดไปก็เอามาเปลี่ยน มีลายทุกตัวครับ ไม่ต้องห่วงครับ ขายได้ทุกตัว นี่ ผ้า50ผ้าบาง อีกสักอันหนึ่งก็ ลายรถ เห็นไหมครับ ก็สังเกตได้ว่ามีลายทุกตัว ก็สินค้าล็อตนี้ก็ ที่จริงก็สามารถมานั่งคัดเองได้ ถ้าแบบ ไม่อยากให้ผมคัดให้ก็มาคัดเองได้ก็ เหมือนกันครับ ราคาเท่ากันครับ ก็100ตัว 3,000 บาท ต้นทุนก็ตกที่ตัวละ 30 บาท ก็ถ้ามาคัดเองก็ จะได้ที่ตัวเอง ชอบและขายอยู่ ก็จะรู้ว่าตัวเองขายอะไรยังไง แต่คือถ้าให้ผมคัดให้ผมก็จะเน้นจากสภาพดี คัดไซส์ ก็ ถ้ามานั่งคัดเอง ก็ให้มาที่ ซอยเรวดี 7/1 อยู่จังหวัดนนทบุรีครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับแยกแคราย ถ้าโทรสอบถามก็ได้ที่เบอร์ 0914025223 และเบอร์ 0914025224 ครับ ขอบคุณมากครับ